โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดยนางบุษราเรืองซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ดำเนินงานโดยใช้นวัตกรรม คุณธรรมนำชีวิต พัฒนาจิต คิดดี ทำดี รับผิดชอบโครงการโดย นางเพียรเพ็ญเสิกภูเขียว ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด การจัดกิจกรรมในรูปแบบโครงงานคุณธรรม มีนักเรียนแกนนำในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีที่ห้า และมัธยมศึกษาปีที่สาม ประกอบด้วยโครงงานดังนี้ หนึ่ง โครงงานคุณธรรมจิตอาสาห้องน้ำพาเพลิน คุณธรรมที่มุ่งเน้น จิตอาสา ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความเสียสละ รับผิดชอบโครงงานโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอง โครงงานคุณธรรมทิ้งขยะลงถัง ยับยั้งความสกปรก คุณธรรมที่มุ่งเน้น จิตอาสา ความมีวินัย ความรับผิดชอบ รับผิดชอบโครงงานโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม โครงงานคุณธรรม สวดมนต์ประจำนำสุขมาให้ ปฏิบัติกิจกรรมในวันศุกร์สุดสัปดาห์ คุณธรรมที่มุ่งเน้น ศีล สมาธิ ปัญญา รับผิดชอบโครงงานโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ได้เผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน และได้รับการนิเทศติดตามจากนิเทศอาสาของมูลนิธิยุวพัฒน์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลระดับดีมาก การผลิตสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต เยาวชนตื่นรู้สู้โกง ระดับประถมศึกษา สอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม รางวัลคุณธรรมระดับสามดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด สี่ เกียรติบัตรผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ผลการประเมินระดับ เอ เอ